สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
กล่อง3เซตเลย
ใครที่กินประจำอยู่แล้วควร
ข้าวกล่องตกเท่าไหร่วะ ข้าว3 7
เขาจะว่าเขาสิเฮ็ดธูปขายดีปะ
เอา 7 1,000 1,000เท่าไหร่
แล้วเขาสิเฮ็ดธูปขายธูปเลขเฮ็ดดีได้เขาว่า
จุดถุงมือมาถุงมือแทนน่ะ
แม่เขาก็จูดทูบมือเขาก็ขายธูปอยู่แล้วเฮ็ดบ้าดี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 นี่เสือไปพิจารณาเด้อเฮ็ดถุงเนาะขายธูปอะไรสักบาทวะเขาขายอะไรสักบาท
ธูปเอยากลิ่นหอมนะครับ
แมนธูปเอ
กลิ่นหอมเราจะแบบเราไม่เหมือนกลิ่นหอมทั่วไปแล้วกลิ่นหอมผลไม้นะครับสตรอเบอรี่บ้างเมลอนบ้างอะไร
แมน เขาเฮ็ดธูปหอมธูปหอมผลไม้
มีเหรอ
แล้วก็มีเลขอยู่ในหัน
มีคนทำได้ไหม
อ๋อเคยเฮ็ดได้เลยล่ะ
กลิ่นหอมสตรอเบอรี่เนี่ยธูปกลิ่นหอมสตรอเบอรี่คนจะสั่งเยอะมากเลยนะ
ชุดละ 50 บาทได้กี่อันอ่ะพี่มินี่ธูปอ่ะธูปเลขอ่ะ
ใช่ไหม
อ้าวหาบอกหาวาหนูเฮ็ดอีหลีเด้ ไฟเบอร์กินถ่ายดีมากขอบคุณค่ะ
ถ้าธูปหอมแบบกลิ่นหอมผลไม้นะคนจะสั่งเยอะ
ขอบคุณค่ะ พี่สั่งเลย สั่งเลยค่ะสั่งเลยวันนี้นะคะจาก450ให้390สั่งเลยวันนี้คือดีมากถ้าใครกินดีกินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะพี่ๆขากดสั่งวันนี้คือคุ้มสุด
น้องย่าเซรั่มตอนแรกเห็นขึ้นราคา55ตอนนี้จะสั่งขึ้น 580
แม่นแล้วมูเจ้าว่าอันเฝ้าคนเอาคูปองอ่ะ
บอกแล้วรีบ กดเอาคูปองมันจะเมิด
สั่งไปแล้วจ้ากันแดดบวกเซรั่มกันแดดบวกเซรั่มโปรดีสุด
เอื้อมเด้อเอื้อมกินนี่มึง
ได้ประมาณ100 กว่าบาทเลยลด100 กว่าบาท
โอ้คูปองหมดแล้วนะคนกดน่าจะเป็นร้อยคนเนี่ยมันหมดละ
สนับสนุนธูปเอย่าไม่แล้วให้เลขถือตลอดเนาะ ขายอาหารแน่เลยบอ มันสิอ้วนแต่สนี่กับพ่อแห้งหรอ สร้างแล้วจ้าดีนะกินดีนะกดทันแล้วสั่น
เนี่ย ใครที่กดไม่ทันก็เอาไปน้องส้มก็ได้
รอไปน้องส้มก็ได้น้องส้มลด 50%
เนี่ยเดี๋ยวพี่กดเข้าดูตะกร้าให้ผลหน่อยพี่ได้ราคาเท่าไหร่ ทุกคนเลยนะ นี่อยู่ในนี้
Shopee Shopee
สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับ ขอหัวใจหน่อยค่ะจะ200,000หัวใจเนาะ อีกประมาณอีก1 ชั่วโมงก็เลขจะออกแล้วนะ
ลิปสติกเอย่าวสันเป้เขาเดาเขาพากันเดาไปทั่วที่ทั่วแดน
ซื้อให้เขาเราบอก
ฮะ
68
เขาซื้อแล้ว
20 บาท
ถ้าอโลซื้อเองอโลสิบ่ถือแต่ถ้าอโลบอกมันสิถือเพราะฉะนั้น68ทุกคนบ่ต้องซื้อ
ฮะ
อีหลีอันนี้หนูบอกถ้าบ่อยากเสียเงินถิ่มอย่าซื้อ68อ่ะ
38เลยขนาด แอปส้มซื้อ ได้วันไหนครับวันนี้นะครับอีกประมาณ
เสร็จแล้ว
20 นาทีก็ขึ้นละ
อีก 20 ที่2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่มคืนเลย
2 ทุ่มขึ้นนะ
ทุเรียนอร่อยไหมคะอร่อยมากค่ะทุเรียนจันทบุรี
ซื้อแล้วอาจารย์ไม่ทันแล้วเขาซื้อไปแล้ว อ๋อไม่ยังเขาจะรุ่นไปน้ำกันเนี่ย
รุ่นไปน้ำกันบ่ถือน้ำกันนั่นละ บ่ทันแล้วซื้อไปแล้ว <laughs> ยี่หลีถ้าโลบอกแล้วโลซื้อมันสิบ่ถือแต่ว่าถ้านางบอกลอยๆแล้วหนูจับคำเบ้าปุ๊บแล้วหนูไปลักซื้อเสียถือหรือว่าถ้านางบอกแล้วบ่มีคนสนใจอ่ะคือจังมือนันทีว่าซี่เส้นเลข30มือเขาล่างองค์พ่อมันบ่นั่นละออกมันสิเป็นจังสั้นบ่มีไผสนใจบ่มีไผอีหยังน่ะแล้วพี่ๆพากันจับเอาในไร่อ่ะ
คนไหนไม่ชอบสนใจ มันจะได้
ใช่ แต่กับว่าแน่ดอกฮะเดี๋ยวมันออก
เนาะ ไฟเบอร์นะครับผมปกติ450 บาทวันนี้ให้แค่390 บาทนะครับ
เออ
โอ้
แน่
นี่เห็นบ่ เมื่อกี้ให้โชคเลยนี่
ยืนอยู่ซื่อๆจะหาที่พี่ไล่ตา
เขายืนซื่อๆบ่เป็นนะ
พี่มันไม่มีเก้าอี้นั่งอ่ะ
มาลองยืนแบบเขาแบบที่มึง
ไม่ได้
ทำอย่างนี้เลยลองทำดู
ไม่ได้ถ้างั้นเขาจะแบบอยู่ยากเลย
แต่นอนตา
ลองดูลองทำอย่างนี้ดู
ไม่ได้เขาปวดเท้าเท้าเขามีปัญหา
1 นาทีอะแบบนี้
เท้าเขามีปัญหาเขารับน้ำหนักตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยต้องย่ำย่ำย่ำอย่างนี้จริงๆเขาพูดจริง
ได้ นี่ เออ
ขามาสั่งกัน
ๆโอ้ขาเขาไม่เท่าซ้ำกัน
แล้วก็
เท่ากัน สั่งแล้วค่ะน้องย่าไฟเบอร์2ชุดเซรั่ม1ชุดขอบคุณค่ะเอารวมกัน3ตัว6 8 9 3ตัวไหนคะพี่อ๋อ6 8 9เอา5ถึง3ตัวเฮ็ดตั้งแต่บาทเนี่ย เขาคือว่าซื้อล่ะ
ฮะ
อ๋อซื้อแต่6 8 9น้ำเขาไป เขาว่าดีเด้6 8 9จักตัวละ30 บาท
เอาเห็นน้ำกัน ซื้อไฟเบอร์กับซื้อน้ำกันเด้อ พี่บอกนะผมทำนะพี่ก็ต้องซื้อไฟเบอร์ด้วยนะ390 บาท เนี่ย
เออ
เห็นบ่ อีกละอีกละ
มันตั้งสามอันก็ได้ต้องเอาตั้งข้างล่างกองนึง เออ
เอาสิได้ซื้อน้ำอีกละ
โอ้ยเอาซ้ำนั่นล่ะเพราะจะไปหาซื้อหลาย20
โอ้ย
บาทก็ว่าไปนี่เราเคยซื้อ 20 บาทนี่
แมน 5 บาท
แต่พอมวนพอได้หัวคือว่าล่ะ
เอามาครับผมใครอยากสอบถามอะไรสอบถามได้นะครับอันนี้เป็น เซรั่มนะครับ อันนี้เซรั่มนะครับอันนี้กันแดดนะครับ
กระติกเขาใส่กระติก
อันนี้เซรั่มนะครับอันนี้กันแดดนะครับเนี่ยเอาให้ดูนะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับถามได้ว่ามันสรรพคุณยังไงมันช่วยเรื่องอะไรบ้างตัวอะไรบ้างแต่ตัวนี้ จริงๆน้ำหนักทุกคนลงนะตัวนี้3ตัวนี้ ประมาณ 90% นะครับที่บอกว่า นอนลงนะแล้วก็ไม่ปกปิดคนกินเยอะตอนนี้ลูกค้าเราก็ ลดไปประมาณ 90% แล้วเขาจะไม่ซื้อแล้วเพราะว่าเขาผอมลงหมดแล้ว เราก็จะเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> เพราะเราทำให้คนผอมไปเยอะมากแล้ว ไฟเบอร์ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะอธิบายให้หน่อย เร็วๆเดี๋ยวเขาจะหนีป่าแน่น่ะ
<laughs> เขาจะหนีปะเหรอ เขาไม่หนีปะหรอก